ลองเดินเข้าไปดูในบูธของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อันนี้ก็เขียวๆจัดได้ อันนี้เด่นมากเลยพอเข้าทางประตูนะครับ อันนี้เขามีบัตรผ่านเข้าออกเลยนะครับ อันนี้ก็มีสมุนไพรนะครับ เจดมูลเพลิงขาวนะครับก็ รากนี้ไว้ใช้ขับลมนะครับรักษาฤทธิ์สีดวงแล้วก็ ลำต้นนี่ขับประจำเดือนครับต้นๆนี้ครับ เดี๋ยวต้อง ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับอันนี้เนื่องจากงานมันใหญ่มากเราคงไม่ได้สแกน คิว อาร์ Code อะไรนะครับ ต้องไปหาต่อยอดเองนะฮะ นี้ก็เป็นสมอไทยนะครับ แล้วก็มันจะขรุขระขรุขระนะครับอันนี้ก็ สมอทะเลนะครับ อันนี้ สนอพิเภทนะ นี่ก็ สมอเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นสมอดีงูนะครับ อันนี้ ย่านางนะครับ ส่วนอันนี้ก็คนทา นี้ กกลังกาครับ แส้แส้ม้าทลายนะฮะ เท้าใหญ่ม่อมนะฮะแล้วก็ มะเดื่อชุมพร อันนี้ชิงชิงซี่นะฮะชิงชี่นะ โคคานแล้วก็อันนั้น ขิงแห้งครับ
看见面，
อันนี้ก็
看见面。
เถาวัลย์เปรียงครับแล้วก็ สมอดีงูนะฮะ อันนั้นที่อยู่กลางจอก็หัวเต่าเกียรตินะครับ อันนี้ฮะซูมเข้าไปครับอันนี้ก็เป็นม้ากระทืบโลงนะครับ นี่เป็นกำแพงเจ็ดชั้นนะครับแล้วก็ดีปีครับ เปราะหอมนะฮะ สะค้านนะครับ
蛮蛮厉害呀。
อันนั้นคือ ผักแว่นนะครับก็ ทั้งต้นเลยครับแก้เจ็บคอแล้วก็เสียงแหบนะครับเดี๋ยวพูดจนคอแหบเมื่อไหร่จะจะแอบมาเด็ดกินนะครับ อันนี้ก็คือบุญนาคครับ อ่าอันนี้เกสรบัวหลวงครับอันนี้อันนี้เคยมีอยู่ที่บ้านนะครับเอาไว้ ต้มรู้สึกว่าทางญาติเขาบอกว่าอะไรแก้ช่วยบำรุงหัวใจอะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น โกดสอครับ อันนี้เจด มูลเพลิงนะครับ สารพี อันนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับ อันนั้นนะครับพิกุลแห้งนะแล้วก็อันนี้ชับปูนะครับ อันนี้ โกดเขมานะครับโกดเขมา โกด กักกลานะครับ อันอันนี้ไม่ไม่ทราบสรรพคุณนะครับเพราะเขาไม่ได้เขียนไว้อันนี้เราก็มาดูให้ชินหูชินตาก่อนนะครับอันนี้โกด พุงปลานะครับ โกดน้ำเต้า โกดหัวบัว อันนี้โกดก้านพร้าวนะครับ โกดเชียง แล้วก็โกดกระดูก อันนี้ก็สิงโมลานะครับ ไอ้ที่ใบใหญ่ๆเนี่ยครับ ตอนแรกตอนแรกนึกว่าฟิโลนะครับไม่ใช่นะเอ๊ะมันอ่านว่าไงสิงสิงโมลาหรือสิงหโมลานะครับ อันนี้ครับต้น ใหญ่ๆเลยนี่คือต้นต้นอ้อยแดงนะครับ ต้นอ้อยแดงนะครับก็เขาบอก ที่เขาบรรยายไว้นะครับก็เป็นเอ่อ ลำต้นนะครับ เป็นยา ขับปัสสาวะ แก้ไตพิการหนองในแล้วก็ ขับนิ่วขับเสมหะนะครับก็ไปทางพวกทาง อะไรปัสสาวะไตอะไรพวกนั้นนะครับอันนี้คือต้นอ้อยแดงนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ คิด เอ่อใครจะต่อยอดคงต้องไปเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มนะครับว่าไปต้มหรือยังไงตากแห้งหรือต้มอะไรอย่างนี้นะ ผักกาดน้ำนะครับ ก็บรรยายว่าทั้งต้นนี้ใช้ขับปัสสาวะนะครับ อันนี้ ต้น แฝกหอมนะครับ ก็ขับลมในลำไส้ขับปัสสาวะลดไข้นะครับ อันนี้ในงานก็ มีพวกผ้าเอาไว้แก้ เกียดค้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกมือประสานกันที่หน้าอกเหยียดแขนไปข้างนอก เหยียดแขนไปข้างหน้า ลำตัวบิดไปทางขวาแล้วก็เหยียดแขนยืดลำตัวไปด้านบนนะครับ อันนี้อันที่สองก็เป็นพวกฤาษีพวกแก้ทางออฟฟิศซินโดรมนะครับ นี้อ่า ลองทำตามพิตตี้ในนี้นะครับงอข้อศอกให้แขนตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ ทำคล้ายๆกับ อะไรอ่ะ ถ้าพญาครุฑ แบกเจดีย์วัดพระแก้วครับแบะไหล่แล้วก็แอนอกนะครับลองลองไปทำดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็หญ้าลิ้นเป็ดครับลำต้นและใบแก้ไข้และเจ็บคอนะครับหญ้าลิ้นเป็ด ตรงนี้ ต้นต้นนี้ตรงที่เสียบผมก็ อาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นมันก็จำไม่ได้ครับสมุนไพรเยอะนะก็ ยอมรับครับว่า ไม่มีความรู้ครับแต่ว่าให้มันแบบมาเห็นผ่านหูผ่านตาครับค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น กระแจะครับ แก้ปวดเมื่อยร้อนในแก้โรคผิวหนังผื่นคัน อันนี้ครับ ผักหนามครับ เอ่อมันจะรวมๆกันอยู่นะครับ พวกสมุนไพรเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ครับเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลกๆลกๆอะไรเงี้ยถ้าแบบคนที่เรียนเรียนมาเขาก็รู้ครับ ผักหนามนะครับใบและก้านใบสด นำไปดองหรือต้ม และรับประทานเป็นอาหารนะครับ อันนี้บูธของมอมหิดลก็จะทำไว้เป็น เป็นล็อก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 นะครับใช้พวกไม้ไผ่นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น ลำโพงขาวครับ นี่ต้นต้นประมาณ ประมาณเอวผมครับอันนี้ ดอกขาวๆนี้คงเป็นดอกลำโพงนะครับ เอ่อเขาบอกว่าใบและยอดนะครับเอาไว้ขยาย หลอดลมนะครับแก้หอบหืดนะครับ อันนี้ครับต้นต้นเนี่ยครับ อันนี้เฉาก๊วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเฉาก๊วยที่เรากินกินกันเนี่ยครับ นี่ต้นมันนะครับ ลดความดันแก้ปวดข้อ อันนั้นครับมะแวงครับใบที่เป็น แฉกๆครับ แก้ไอขับเสมหะนะฮะ อันนั้นครับที่อยู่ในกระถางดำและจิกนานะครับก็ อันนี้ต้นต้นจะสูงๆเลยนะครับ นี่ครับก็สูงสูงกว่าผมอีกนะครับประมาณสัก สองเมตรนิดๆนะฮะ จิกนานะครับเปลือกต้นใช้ชะล้างบาดแผลนะครับแล้วก็ เมล็ดแก้ลมแก้ร้อนในนะครับ อันนี้บูธของ มอมหิดลนะครับมีส่วนที่ขายได้ครับอันนี้ก็คือ ใบนาคนะครับ ใบนาคก็ใบที่ สี สวยๆเนี่ยครับ ใช่ปะ เพราะว่ามันซ้อนๆกันก็กลัวพูดผิดกันครับ อันนี้อยู่ที่ สามสิบบาทครับ อ่าอันนี้น่าจะสามสิบบาทนี้น่าจะเป็นใบเงินนะครับ นี่นะครับอันนี้ เหมือนจะขน รถบรรทุกคันนี้มาขายนะครับ อันนี้ที่ บูธมอมหิดลนะครับ อันนี้ก็เป็น พรมมินะครับแก้ไข้ขับเสมหะนะครับ นี่ครับเล็กๆนะ อันนี้ เนียมหูเสือ อันนี้เขาบรรยายไว้ว่าเอาไว้ขับลมนะครับอ่าตรงนี้ก็มี อันนี้แก้มวนท้องนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในโซนบูธของมอมหิดลนะครับ จะสังเกตได้ง่ายครับเพราะว่าอยู่ทางทางเข้าอะครับเดี๋ยวโอ้ตรงนี้ยังยังมีต่อนะครับ แล้วก็เอาให้จบเป็นหัวข้อหัวข้อเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็คือ ขลู่ครับ ทั้งต้นเอาไว้ขับปัสสาวะนะครับ ก็โดยส่วนมากนี่มันต้องเอ่อเข้าใจว่าเอาไปตากแห้งแล้วต้มเนี่ย หรือต้มสดอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี้ก็ กระดังงาไทยครับ แก้ลมวิงเวียนนะฮะ อันนี้ก็เขาปักไม้ไว้นะครับ นี่ครับแล้วก็ ให้มันโต นะครับ นะฮะอันนี้ก็ ต้นนี้น่าจะสัก สองเมตรได้นะครับสองเมตรนะฮะ นี่ก็คือ กระดูกไก่ด่างนะครับกระดูกไก่ด่าง นี่ฮะ อ่านี้ อ่าบอระเพ็ดนะครับ แก้ไข้แก้ร้อนในเจริญอาหารนะ บอระเพ็ด เนี่ยครับ นี่อันนี้ส่วนมากก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำนะครับอันนี้อ่ามีให้มัน ให้มันเกาะให้มันเลื้อยมานะครับ อันนี้ครับใบ ใบบอระเพ็ดนะฮะ
เคยชินแล้วค่ะ
นี่ครับ ชิงช้าชาลี นะครับ
ฮัลโหล
แก้ไข้บำรุงธาตุช่วยเจริญอาหารนะครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงนี้คะเชิญนั่งที่บูธได้เลยนะคะ
อันนี้ก็
เราจะมีท่าบริหารแบบฤาษีดัดตนนะคะมาสอนให้กับทุกท่านนะคะ
มะเดื่ออุทุมพรครับ มะเดื่ออุทุมพรนะ
กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมฟรีนะคะ
เนี่ย
สามารถเข้าชมนะคะ แล้วก็ร่วม
เนี่ยฮะ มะเดื่ออุทุมพร
ออกกำลังกายไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะคะ
เนี่ยครับใบใบมะเดื่อ
ในเวลาบ่ายโมงครึ่งนี้นะคะท่านใดนะคะ
เหมือน
ได้ยินเสียงนี้นะคะ แล้วสนใจกิจกรรมนะคะ
เหมือนที่บ้าน
ออกกำลังกายนะคะแบบฤาษีดัดตนนะคะฤาษีดัดตนคืออะไรนะคะ
ถูกต้นไหมเนี่ย อ้าวไม่ไม่ถูกต้นครับ
ท่าบริหารยังไงบ้างนะคะ ก็เชิญที่บูธได้เลยนะคะเป็นกิจกรรมฟรีนะคะ
ไอ้ นี่ครับมะมะเดื่อนะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
ต้องใบ
ๆนะคะ
ใบใบนี้ครับ
นอกจากออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็ยังสามารถมาเดินชมบูธนะคะ มีต้นไม้สมุนก็มีต้นไม้สมุนไพรนะคะมาจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้ครับ มะเดื่ออุดมพรนะครับ แก้
มี
แก้ไข้แก้ร้อนในนะครับ
สองราคานะคะ ราคาย่อมเยาค่ะเชิญจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ
นี่ครับ อันนี้ ต้น
ข้างหน้าก็จะเห็นชัดเจนนิดนึงนะคะ
ต้นพิกุลนะครับบำรุงหัวใจแก้เจ็บคอนะครับ
ท่านใดที่สนใจนะคะ
จัดอยู่ใน
ก็เชิญ
เกสรทั้งห้านะครับ
ที่นั่งได้เลยนะคะ
นี่ครับต้นต้นพิกุลนะครับอันนี้นี่ใบนะใบก็สูง สูงประมาณสองเมตรนิดๆนะครับ เนี่ยครับอ่ามีคนเพียบดูดีนะครับเนี่ยครับต้นพิกุลนะครับ นี่
ท่านใดนะคะที่ได้ยินเสียงนี้นะคะกิจกรรมนะคะการออกกำลังกายแบบฤาษีดัดตนนะคะเป็นการออกกำลังกาย
ซุ้มนี้ก็เป็น ย่านางนะครับ ย่านาง ย่านางก็แก้ไข้นะครับอ่าย่านางนี้จะพอรู้จักบ้างนะครับ
หนึ่งนะคะ นี้นะคะก็อยากจะมาสาธิตนะคะสอนท่าบริหารให้กับทุกท่านนะคะเมื่อทำท่าบริหารนี้แล้วนะคะก็สามารถ
อันนี้อ่า แม่กับน้าก็ชอบเอามาปั่นให้กินนะครับใบย่านาง
ไป บ้านได้
อันนี้สีที่ออก เหลืองๆเขียวๆนะครับอันนี้ก็ ใบทองนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับสรรพคุณคืออะไรครับอันนี้คือมะคำไก่นะครับ แก้เส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นหย่อนนะครับใบใบใบนี้ครับนี่ครับมะคำไก่นะ นี่ครับ เอ๊ะ เหมือนเหมือนเหมือนจะพูดไปแล้วเนี่ย อันนี้เป็นสูตรทำลูกประคบนะครับสนใจก็แคปไว้แล้วกันนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้ก็ยกพวกตัวอย่าง สมุนไพรนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นแปดขั้นตอนในการทำลูกประคบนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้นะครับท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอนะครับ อ่าอันนี้ รางจืดครับ ก็เอาไว้ใช้ ถอนพิษต่างๆในร่างกายนะครับก็คั้น คั้นใบสดนะครับ อันนี้ หนุมานประสานกายครับใบสดแก้ไอขยายหลอดลมนะฮะ อันนี้คือตะไคร้หอมครับ ใบละกับใบครับก็มีน้ำมันหอมระเหยครับ ก็ น้ำมันนี้เป็นยากันยุงนะครับ
นะคะเข้าสู่บูธของอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติ
อันนี้ก็เป็น
ก็ได้เวลา
สันพร้าหอมนะครับนี่ครับ
นะคะในรอบถัดไปของเรานะคะเป็นกิจกรรม
แก้ไข้นะครับผสมในยาแสนหมึกนะครับ
นะคะ
แก้หัดอิสุกอิสัยนะครับ
ออกกำลังกายแบบ
นี้ตัวสันพร้าหอมนะครับต้นแนวนี้นะครับ ก็เป็น เถาเอ็นอ่อนครับก็เอาไว้ บำรุงเส้นเอ็นแล้วก็แก้ ปวดเมื่อยนะครับ นี้ครับทองพันช่างครับนี่แก้กากเกลื้อนครับใบสดอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยใบ ทองพันช่างนะ ก็ บางทีเนี่ยสมุนไพรก็ขึ้นข้างทางบางทีเราก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ ของผมนี่เคยเอามา คั้นใบแล้วก็ทาพวกแก้กากเกลื้อนนะครับแก้คันอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ครับโหระพาช้างครับโอ้โห ใหญ่มากเลยครับ เนี่ยโหระพาเราก็รู้จักกันดีนะครับ อันนี้ดีปลีครับดีปลีนี่ฮะ นี่ครับ นี่ นี่ครับใบนี้นะครับ เอาไว้ขับลมบำรุงธาตุแล้วก็แก้ท้องเสียนะครับ นี่สันพระหอมครับแก้ไข้นะครับอ๋ออันนี้พูดไปแล้วแก้สุกิใสนะครับ อันนี้ที่อยู่ในกระถางครับว่านมหาเมฆครับที่ใบ ชมพูขาวๆม่วงๆเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับว่านมหาเมฆนะครับ อันนี้ก็คือบูธแรกครับของมหาลัย มหิดลนะครับ นี่นะ